สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,629.12 จุด ลดลงไป 11.33 จุด หรือว่าติดลบไป 0.69% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 91,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็เป็นการอ่อนตัวลงแล้วก็ปรับลงค่อนข้างลึกในการซื้อขายช่วงบ่าย ซึ่งปัจจัยกดดันก็มาจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศที่วันนี้ก็กลับมาเพิ่มสูงขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ขณะที่การประชุมศบคชุดใหญ่พรุ่งนี้ก็คาดว่าจะมีการพิจารณาลดจำนวนจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มกัน แต่ว่าก็ยังคงทางด้านของมาตรการเคอร์ฟิวเอาไว้อยู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันต่อ sentiment การลงทุน ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลงในแดนลบ ทางด้านของนักลงทุนนั้นก็ยังคงกังวลการกระจายของสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งก็จะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้ล่าช้ากันออกไป แล้วก็นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนของการปรับลดวงเงิน QE ของเฟดอีกด้วย โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือกลุ่มธนาคาร ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน ICT ค้าปลีก และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของเบหรือว่าธนาคารกรุงศรีวันนี้ก็บวกขึ้นมา 5.74% ซึ่งก็มีข่าวว่าร่วมกับอีก 2 สถาบันการเงินปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการ SME ในซัพพลายเชนของภาคอุตสาหกรรม ทั้งในส่วนของกลุ่มยานยนต์ ชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์รวมถึงก่อสร้างอีกด้วย ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาสภาพคล่องให้กับทางด้านของบรรดา SME กว่า 10,000 รายด้วยกัน ทางด้านของ LHFG วันนี้ขึ้นมาแรงมากถึง 21.14% ก็หลังจากที่ทางด้านของ CTBC Bank ซึ่งก็เป็นธนาคารของไต้หวันนั้น มีการซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วก็ทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่ ซึ่งตรงนี้เองก็จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจธนาคารของ LHFG ได้เป็นอย่างดี ทางด้านของลานนา วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.96% อันนี้ก็ได้อานิสงส์จากราคาถ่านหิน ในตลาดโลกที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ทำจุดสูงสุดในรอบกว่า 13 ปีด้วยกัน ทางด้านของ RBF วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.14% ก็มาจากธุรกิจกัญชงนั้นจะช่วยเสริมการเติบโตได้ในระยะยาว แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการเซ็นสัญญารับคำสั่งซื้อสารสกัด CBD กัญชง รวมถึงน้ำมันเมล็ดกัญชงด้วย ซึ่งก็เป็นการสั่งซื้อมาจากทางด้านของ บริษัท IP นั่นเอง ทางด้านของ U วันนี้บวกขึ้นมา 8.25% ก็ยังคงปรับขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีข่าว เรื่องของการร่วมมือกับกลุ่ม J-Mart แล้วก็มีการ ร่วมทุนกว่า 1,500 ล้านบาท กับทางด้านของบริษัท Advanced Life ประกันชีวิต ซึ่งทางด้าน U นั้นก็จะ มารุกในส่วนของธุรกิจประกันชีวิตมากขึ้น ทางด้านของทีม G วันนี้ก็ขึ้นไปชนซีลิ่ง 29.71% ก็วันนี้ก็ขึ้นแรงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้หลังจากที่ทางด้านของ SCC นั้น มีการส่งบริษัท ย่อย มาซื้อหุ้น ทีม G เข้าไปทำให้ ทางด้านของ SCC นั้นก็จะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งก็มีสัดส่วนกว่า 9.90% ทางด้านของสามารถราคาหุ้นวันนี้ขึ้นมา 7.59% ก็มีการคาดการณ์กันว่ารายได้ในไตรมาสที่ 4 นี้จะเติบโตอย่างโดดเด่น หนุนมาจากการรับรู้รายได้ของโครงการก่อสร้างภาครัฐ แล้วก็ทำให้ทางด้านของแบ็คล็อก ในปีนี้ก็อยู่สูงกว่า 1.7 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ทางด้านของ NCH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.90% ก็มีการคาดการณ์กันว่ายอดขายในปีนี้นั้นจะทะลุเป้า โดยทางด้านของไตรมาส 3 นี้ก็มีการเปิดโครงการใหม่ ก็มูลค่ารวมกว่า 2,000 ล้านบาท ทางด้านของ RT บวกขึ้นมา 3.54% หลังจากที่ชนะ การประมูลงานโครงการก่อสร้างทางหลวงในจังหวัดสงขลา อันนี้ก็ วงเงินกว่า 599 ล้านบาท แล้วก็จะมีโอกาสที่ จะชนะในอีก 2 โครงการ อันนี้ก็มูลค่ารวมกว่า 619 ล้านบาทด้วยกัน ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ InTouch ติดลบไป 5.57% ก็ ทางด้านของบริษัทเองก็มีการเปิดเผยว่า จะต้องรอให้กับทางด้านของคณะกรรมการบริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นนั้นตัดสินใจ หลังจากที่ครม.ก็ มีมติที่จะ สั่งให้ทางด้านของ InTouch นั้นถือหุ้นใน ไทยคมเพิ่มขึ้นมาเป็น 51% โดยทางด้านของไทยคมวันนี้ราคาหุ้นก็ติดลบไป 6.72% แล้วก็ทางด้านของเดลต้าวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.13% DTAC ติดลบไป 4.46% BAF ติดลบไป 4.17% แล้วก็ MDX ติดลบไป 8.33% ซึ่งหุ้นต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของแรงขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ ยัง ไม่มีประเด็นลบอะไรที่มีนัยสำคัญแล้วก็มากระทบต่อราคาหุ้นก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ Take Profit ขายทำกำไรกันไปหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ปรับขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ